สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ้มแล้วก็พี่ตั้มอีกแล้วนะคะ
มาพบกันอีกแล้วครับโอ้น่ะฉันก็เต็มคักเนี่ยฉันก็อ้วนคักเนี่ยเดี๋ยวนี้
ช่องคู่หูสองหมูตะลอนทัวร์วันนี้ตื่นแต่เช้าหน่อยนะคะ
โอ้
ตื่นตั้งแต่ในกระบอกตั้งแต่7 โมง
ค่ะมารยาทของคนขับรถนะจ๊ะ เนี่ยได้ใจจริงๆเออ
เบียดจังเลย
วันนี้เสียจริงวะ
วันนี้นะคะ เราจะไปขอนแก่นนะคะ พี่ตั้มจะพาอุ้มไปสอบ มันไม่ได้ไปไม่ได้
ไปเร็วไม่ได้
วันนี้พี่ตั้มจะพาอุ้มไปสอบนะคะ ทุกคนตามไปดูกันเลยค่ะ
ไม่อยาก
ตอนนี้คือเราถึงแล้วนะคะ เราได้อะไรบ้างคะ
แม่ค่ะไม่ได้กินข้าวจริง
มา เราได้
ไก่ทอด
ไก่ปิ้ง
ไก่
ไก่อบ
ไก่อบ
แล้วก็ข้าวเหนียวกล่องหนึ่งปรุงกับปรุงสดๆอร่อยไหมคะฝีมือแฟน
ค่ะ
ทำอะไร ทุกคนดูนี่ โอ้ข้อสอบโคตรยากเลย
อันเก่าไหม ข้อสอบชุดใหม่
ตอนนี้คือสอบเสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
อยู่กันที่วัดหนองแวง
ตอนนี้เรามาเที่ยววัดหนองแวงนะคะ
คนเยอะมากเลยอะ
คนเยอะมาก คนมาทำบุญ นี่บริเวณรอบๆวัด วัดพระธาตุ9ชั้น ก็สอบเสร็จแล้วนะคะ ก็มาขอพรกันต่อเลย คนแบบเยอะมาก มาถึงก็ถอดรองเท้าก่อนนะคะ ที่เราไปลงชื่อก่อน สแกน
ไม่ได้ลงชื่อ
คือชั้น2นะคะของ วัดหนองแวง
พูดมา
ก็จะประมาณนี้ ชั้นสองก็จะมีพวกพระพวกอะไรเนาะ มดงู งูจริงไหมนี่
มันสตาร์ฟไป
ฮะ
งูจริงของจริงสตาร์ฟไป
สตาร์ฟไว้ยังไงอ่ะ
สตาร์ฟได้ไหม
นี่ก็คือชั้น3นะคะ ของพระธาตุหนองแวง
สวยมากบอกว่าสวยสวยสวยมาก ไม่เคยมา
พี่ตั้มมาครั้งแรกนะคะ ไปดูกันเลย ไปชั้นต่อไปกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นชั้น4เป็นพิพิธภัณฑ์ สวยงามมากนะคะทุกคน เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ วาดภาพอันภาพฝาผนังแบบ สมัยก่อนไหม เออ มันแดดร้อนฝั่งนั้นน่ะ แบบสวยมากทุกคน ข้างนอกก็แบบ สวยแต่ว่ามันร้อน มันร้อนสักหน่อย
ด้านหน้าที่จอดรถก็เยอะอยู่ด้วยนะเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
หนูก็ยังบอกว่ามาจอด
ไม่มีวิวอะไรเลยด้านหน้า
ด้านหน้าก็ได้
ในบ้าน
ร่มอีกซะด้วย
ในบ้านพี่น้องที่ใส่เป็น
นี่ไง
หลังไหน
ป่าป่าเนี่ย
ในป่าป่าอ๋อบ้านในป่าป่า
อันนี้คือวิวชั้น5นะคะทุกคนแบบ สวยงามมาก รอบๆ
ลมเย็นมาก
อันนี้คือบึงแก่นนครนะคะทุกคน ลมแบบ เย็นมากๆ นี่คือชั้น5วันนี้เรากับพี่ตั้มมาถึงชั้น6แล้ว
ใช่เหรอ ใช่ชั้น6หรือชั้น5
ชั้น 6แล้ว
ชั้นไหน ชั้นไหน
ชั้น6แล้ว
ชั้น6แล้วนะครับผมชั้น6แล้ว
ชั้น6แล้ว นี่ เดี๋ยวจะว่าโกหก ชั้น6 ค่ะไปชั้น7เหนื่อยไหมคะ
อ่ะขึ้นไป ไม่ค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยเนาะเพราะว่ามันไม่ชัน
เดินมา ใช่มันไม่ชันมาก เราไปขึ้นอะไรนะ วัด
ผาน้ำย้อย
ผาน้ำย้อยชันกว่านี้
เหนื่อย พ่อบอกว่า อัน
ยิ่งสูงยิ่งเย็น
ใช่ บรรยากาศแบบโอ้ยดีมาก แต่แอบเหนื่อยอยู่นะ มันร้อน
เราขึ้นไปชั้นที่8แล้วนะครับ
ชั้น8นะคะทุกคน บันไดเริ่มเล็กลง
ใช่ ชั้นที่8จะไม่มีอะไรบ้างจะเป็นแบบหนังสือ
เห็นแค่นี้นะคะ ไปชั้น9เถอะ
เดี๋ยวเราไปชั้นที่9กันนะครับชั้น8ไม่มี
ชั้น9นะคะทุกคน คือชั้น9นะคะทุกคนก็จะมีประมาณนี้ เพราะมันก็แคบๆลงเรื่อยๆ มีคนไปยืนตากแดด
อะไรนะครับ
<laughs> มีคนไปยืนตากแดด
ไม่แดดไม่ร้อนนะไม่ร้อนไม่ร้อน ไม่ร้อนถ้าร้อนต้องมาถึงไม่ร้อน กำลังดูนะครับผมตอนนี้เราครับเราก็มาถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับผมนั่นก็คือชั้นที่ อะไรชั้นที่ 9 ที่9นะครับผมอยู่ที่วัดหนองแวงนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ
ชั้นที่ 9 อำเภอ
อำเภอเมืองครับผมอำเภอเมียงนะครับผมเป็นครั้งแรกที่พี่น้องได้เจ้ามาเบิ่งกันนะครับผมที่ว่า สวยงามพี่น้องเบิ่งฟังวิวข้างนี้เดี๋ยว before and after before นี้สิมีเฮ็ดเตอร์ด้วยพี่น้อง เบิ่งเตอร์ก็ได้เฮ็ดเตอร์ไม่ติดติดติด ตัดภาพมาฟังนี้
อ่ะ
สวนสาธารณะครับบึงแก่นนครนะครับผมสาธารณะ
ก็เลิศอยู่
ได้อยู่ครับผมได้อยู่ได้อยู่
สวย
สวยนะครับผม
ทุกคน ตอนนี้คือหมดสภาพถึงบ้านแล้ว
ร้อนมากถึงบ้านแล้วนะครับทุกคนครับผม
กี่โมง
ตอนนี้6:30ครับผมออกบ้านแต่10
ตอนนี้
โมงเช้านะครับผม
เราถึงบ้านแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย